สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สิบเอ็ด นะคะ มกราคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะเซลล์เนมาส่งมอบรถนะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะคะ ลูกค้าซื้อสดเลยนะคะ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าจ่ายเงินสดเลยนะคะ วันนี้มาส่งที่บ้านบึงน้อยนะคะอำเภอวังหินนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ลูกค้าเอา รวมอุปกรณ์ สาม ชิ้นเลยนะคะ มีผานนะคะ ผานหกนะคะ ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็โรตารี่นะคะ นี่นะคะ คุณพ่อเจ้าของรถนะคะ คุณพ่อซื้อในราคาเงินสดเลยนะคะ วันนี้เซลล์นี้พามาส่งมอบนะคะ ลูกค้านะคะวางเงินดาวน์อยู่ที่ สามแสน นะคะ ที่เหลือจ่ายเป็นเงินสดวันนี้นะคะ ในส่วนของรุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ จะดาวน์เริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกหมื่นสองพัน บาทนะคะ ไม่ยังไม่มีโปรฟรีดาวน์นะคะ สี่สิบเหมือนกันนะคะ สี่สิบ จะดาวน์อยู่ที่เริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามเซลล์นี้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สาม ห้า ศูนย์ เก้า สาม นะคะ สอบถามรายละเอียดนะคะ รถแทรกเตอร์ รถเกี่ยวนะคะ รถขุดนะคะ หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงรถแทรกเตอร์นะคะ สามารถสอบถามเซลล์เนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซลล์เนทิ้งเบอร์โทรนะคะ ใต้ วิดีโอนี้นะคะ ตอนนี้พี่คนส่งกลับแล้วนะคะ มาส่งมอบวันนี้เช้านี้เลยนะคะ วันนี้นะคะทางคูโบต้าเลาเจริญศรีสะเกษนะคะ ส่งมอบ สาม คันนะคะ จะมี L ห้าสิบ เอ็ม ยู สี่เก้า นะคะ แล้วก็ L สี่สิบ เดี๋ยวเซลล์นี้พา ไปชมคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะ น่าจะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้า นะคะ เซลล์จะไปส่งแล้วก็ L สี่สิบ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เซลล์เนเลาเจริญด้วยนะคะ